อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวมาเพื่อกล่องนี้ มันต้องเลอค่าสมถาไงทุกคน <gasps> จ้าดังจาก Dior นะคะ สวยต้อนรับปีมาก 1 2 3
เริ่มจาก gift เขาก่อนเลยเหมือนขนมเลยอะมี pouch เล็กๆด้วย ด้านในเป็น travel size เหล่านางเอกของเรานะคะ เริ่มจาก eye shadow ก่อนเลย สี cool tone สุดๆ
ปึ้ ง โอ้โห
และลิปรุ่นใหม่ที่เป็นไวรัลมาก ๆ ตัวนี้เนื้อนุ่มลื่นสีชัดติดทนค่ะ สีออกนูดน้ำตาล cool tone และ Glow Maximizer สี Sugar Icing น่ารักมากทุกคน feel เจ้าหญิงเอลซ่า และสิ่งที่ต้องลองให้ได้ค่ะ ลิปเบอร์ 890
เป็นสีที่สุภาพใช้ได้บ่อยๆเลย ขอ complete look ด้วยสิ่งนี้ ประกายที่ออกมาคือหวานสุดๆไปเลยสวยอะทุกคนแก้ม glow เหมือนไปเล่นอยู่กลางหิมะไหนก็ไหนและแกะไหมอันเนี้ย ต้องเป็นน้ำหอม 3 กลิ่น Purple Glow Rosy Glow แล้วก็ Peachy Glow ค่ะ หอมมากทุกคน ใครอยากสะสมกล่องสวยๆแบบนี้อย่าลืมไปกดกันนะคะ